เฮ็ดหยังมื้อนี้
ต่างง่วงที่สม
กินส้มเนาะมื้อนี้ วีสามหมากโตน
มาก็เพิ่มเพิ่มได้เลย
ๆหาย จะได้บ่มีเหล้าเนาะ
มันจับมา
ไปหาสถานที่เด้อบ่ดิ
ละลายจ้ะนี่เอาไปดูมัน ยังหน่อยชุดต้อง
เฮ็ดได้หาแนวแสงม่วงบ่ เออเห็นบ่ เบิ่งมื้อนี้ประชากรหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค สามสาว สองหนุ่ม
สี่เล่นสร้างหนุ่ม มิ่ง
เออสามสาวสามหนุ่มอ่ะ
ใช่
ฮะหาสถานที่ก่อนเนาะ มาแล้วมาแล้วเด็กๆครับโอ้ยย่างก็สลายสลายมาแล้ว อ่าจัดการเบิ่งจัดการเบิ่ง อู้ของแก้ม
ดูออกมา
นี่นี่นี่ก็มีคือกัน
อ่า
ใช้ชาติเด้อ
ไปไปมีของดีเอามามามา
เบิดแล้วกว่าเอาดีออกมาเบิดแล้ว
อืมบ่โตก็มีเท่านั้นแหละบ่กุฏิมาดิ
นี่ของดีไปขาย พี่ชม
เพราะว่าแล้วนี่มันจะเพิ่ม
เพิ่มแล้วมันจะเจพี่ชมไหม
อ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์
ชิมก่อนไหมให้ชิลงมือก่อนให้ชิลงมือ
เอาเอาไฟสิลงมือก่อน
อยู่นี่มวน
เดี๋ยวดิมาแล้วอ้ำโอ้โหกินบ่เป็นตาเสียบเลย เอาไปไปไปเอาครับคุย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  อือหือ เอาเบิ่ง งาบอืมกรุบกรุบกรอบกรอบมามามา ผู้บ่าวผู้บ่าววี
เพื่อเข้าชีวิต
อันนี้ ผู้ซอยผู้นี้
ซอยมาได้มึงกินมาได้ มวนมันเถิมนะ
เฮ้ยเฮิมเลยเสียบ เอาเบิ่งเบิ่งคำนี้คำนี้
ผสมพอดี
งับอืม
ไม่เหนื่อยที่ช่วย
เอาเบิ่งนางหน่อยเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ตากล่องคือเบิ่งกินจังบาท
ไม่รีวิวให้ผู้อื่นก่อนเลย งับนะมับเข้าให้ เอาเอาอีกคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งเป็นว่าเอาเลยงับนี่
ที่แจกน้ำมาเอง
มาแต่งงานดอก
อ่ะขอสวาปามก่อนเนาะ
เขาจะมาเอาชีฮันมา
เกียงแช่บัดเลย
ก็อีน่ามองมองเพื่อชิญเปล่า
อืมเสบเราอะ
คอยนี่เห็นตัว
บู งับมับเข้าให้
ถ้าใช่เปล่ามองมอง
<laughs>
ได้ปะ
แล้วมูลค่ามูลแขกคุณจะไปไหนพูดวะ
ไหน
ไม่เป็นไร
ออกค่ะ
เมื่อไงมุม
ไปใช้ต่อไปดิ
นี่แหละ
อยู่นี่คือเก่าเนาะ
ดูนี่ก่อนจะไปหรอ
ผู้ดีเออเจ้านายจะลงน้องน้องอยู่พุ่น
ออกก้า
อีหยังกับออกาเด็กนะฮะ
ออกก้า
โอ้โห
มันเป็นอันน่ะ กระเป้
เป็นนม
หูอยู่
ข้ามหมูจะเมื่อ
สี่โมง
ฮะถ้าตัดภาพไปตอน ตอนไหนก็
เอาน้องมาอีก
งมป่า
ตอนไหนตอนไหน
ตอนไป
งมป่า
งมป่าสอนป่า
เออไปสอนโมเมนต์งุ่ม
เออสอน
โอเค
ไปขอกันอีกคลิปหนึ่ง
เอาตัดดู วืบ ใส่ต่อ
ไปซ่อนป่าซิว
สบายซิว
อืม
ใส่ไฟสีสอน <laughs> กับตะกล่องมาดิอ่ะ ตะกล่องหับเมาเองมัน อ่ะเป็นตะกล่องซองอย่าตกคุมอีกเด้อ เอ้าน้องตัวสีสอนโอ้ป้าติดผู้ชายผู้ชาย
ปลาป่าลายเนาะมันนี้เนาะ
น่าจะได้ลายอยู่
ปลาป่าลายเกินปลาใหญ่ก็มีนะฮะ
อ่ะตะกล่องฝากด้วย
เบลงเลยเนาะ เสียงเสียงคนสารวันด่ามาก็เซ่
ให้อื่นด่ามาบ่ลงสิ
อู้ปลาลายดีทุกคน
ให้สารวัตรหรือเปล่า
นี่ไทยสวรรค์เด้อ ไทยสวรรณเขต
นะตอนนี้ก็พ่อแล้วสู้แต่คนในเข่งพ่อ
คนนเขตดอน
อ่ะพ่อกระเจ อ่ะหมอตะกล่อง
งมหอย หอยกันค้าคือกัน
นี่แม่ลิง
<laughs> สงขาด
อีหยังคือว่าไปขานี่ ขาได้ไปเลยเปล่า
นั่งขัว
ข้ามึงยาดิกลมมึงยา
มันเบิดคุณภาพแล้วเนาะนี่เนาะนี่คืออุปกรณ์ของเฮา
ขาเลย ชวี
เฮ้ยเขาเอิ้นว่าหยัง
สวิงเออ
ดังแยง
สวิงบาดคนไผ่
ดังแยงหรือว่าดังแก่
ไป
เหลื่อมตาดิ
อ๋อนะ
ตอนเราวิ่งเลยสิ
นี่นี่ไอ้กูไอ้กู
โอ้
นี่
กระยามันแหละหลาย
มึงเนี่ย
เมื่อกระตาบเอ้า
ขอทีมนะช่องบุกุ้งเดี๋ยวคงคอยไปคงคอยเข่าค่ะ
อุ้ย
ไม่ป่าทุกคน
อุ้ยมันดีดแล้วหน่อยหน่อยดีดีดี
โดดิดง
ดีดีเอาละเอาละ
ป่าเนาะทุกคนป่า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 
ต้มอะไรอะไร
ปลาคอบ่
ฮะ
เอาเขาแคมในเด้อเอาเขาแคมในเด้อเพราะว่าป้ามาอยู่ตำแคมเด้อ
นี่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 ลอยอยู่นี่
นี่นี่ไปโลด
ดีดีดี
ทุกคน
โอ้ขี้ต้มนี่นะนะ
คือว่าขี้ต้มกะลายเนาะทุกคนป้ากะลายเนาะพี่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 ปะโกอุ้ยอุ้ย อุ้ยพวกสวนบ่มีตา
ไหน นี่
ของนี่ตี
ทุกคนทุกคนทุกคนมาเร็ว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 บ่ค่อยๆค่อยๆหยุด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 ให้น้ำมันไหลลง
แม่ได้ขี้ต้มแล้ว อืมปลาซิว
ปะมาเต้นมันนี่นะสิเก็บเอาทั้งทุ่งนี่นะ
เราสองคนไอ้แฮงไอ้แฮง
ฮะ ปูมันขาดแล้ว
เด้ นังแยงเขามันทีเกิน
อุ้ยออกแล้วจ้ะ
นี่ปลาขอนี่ค่ะมึงยานี่
กับมีหักปลาซิวนี่เออเอาขึ้นมาเถิงพี่ เออ ไป
โอ้
พอแล้วพอแล้วเอาไปไล่ก่อน
อู้
ปลาคอพี่น้องปลาคอเป็นน้ำบ่ใส่
เอาหน้าไปใส่ติ
เออนะเอาน้ำ
มันสีหอม
ง่าย
อืมปลาซิวลายเกินเนาะ พี่กุ้งก็ลายปลาซิวก็
ดิเด็กอู้อีกุ้ง
เพื่อนลองตีใหม่นี่ก็ได้ไอ้
ปลาซิวก็ลาย
พออะไรสักนิดเนาะ
ไหน อุ้ยปลาอะไรดิพี่เจ้า
ปลาคอบ่
เอาไหน
อัดอัดอัด อัดไว้ซื่อๆด้วย
พี่ปลาคออยู่ไหนพี่ก็มี
ใครนะแม่นี่ภาษีค่ะ
ใครอีสักเอาไปล้างน้ำโลดนี่
ไปไล่น้ำก่อนไป
บอกคอยสิเก็บจังเทิงนี่
ใช้เบิ่งในปลานะ
นี่นี่นี่ปลาปลา
ปลาคอ
ปลา
นี่ก็คือเออกุ้งนี่กุ้งน้องเฮา
ลุงน้องเสียอู้ปลาสลิด
โอ้ตอนนี้อะไรปลาคอจะดึง
เออ เก๋า
อืมเออ
ผมว่าเด้อ
โอ้โห
เขา
เข้าสูง
อืมอีกกุ้งคักลิ
กุ้งลายกุ้งลาย กุ้งลายโอ้ยเห็ดกุ้งเต้นพี่น้อง
จับได้นี่นี่บ่
ปลาคอเต้น
เอาแม่
มีกุ้งลายเกิน
กุ้งลายกุ้งลาย
นั่งได้ป่าป่ายังไงบ้าง
อู้ปลายังลายปลาลายปลาโขบลาย
อ๋อ โมเมนต์สิสอนผู้เดียวนี่เนาะ
เบิ่ง
กุ้งกะสิลายเนาะแล้วก็ซิวปลาซิวน้อย
สภาพว่ามันสิเบิดเออบ่เบิดดอก
นี่เนาะ
ก็บอกแล้ว หากุ้งลายได้ลายดี
นี่คือสิปลาซิว กุ้งลายเกินเผา
ปลาคอนี่
ได้อีกเลย เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยป่านี่
อ่ะถ่ายสุดเจ้าในท้องคนนี่นะ
คิวคิว
อุ้ยใหญ่เลยผู้
ถ่ายอีสัง
ป่าเขามันใหญ่
อุ้ย
ว้ายป่าได้ดิ ว่าถ่ายห้องนั่งอันนี้ทรงให้ขาด
มีสองตัวมางมซอย
อันมือเช้านี่ก็บอกพ่อว่าเรามวนจะมาตก
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบฮึบ
มันมาพี่แล้ว
ฮึบ ฮึบสิได้แล้วสิได้แล้วพี่น้อง เออสิได้อีแล้วพี่น้องสิได้อีแล้วปลาคอพี่น้อง
มันอยู่ที่เจ๊ได้ปะโขค่ะ
นี่ปลาคอของแท้นะนี่
ไม่ได้
มันอยู่โคก มันลอยตายอยู่โคก
อ่างกองนี้อ่างกองนี้
เด้อุ้ย
โอ้สิไปแล้วอ่างบ่ได้เนาะพี่น้อง
กินตัวมันเต็มหมูก็
คือว่าอ่างบ่ได้เนาะพี่น้อง
ปลาปลาคอจะเป็นโคกไปเองเลย
ให้มันได้อีกเลย
ดิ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 ได้ป่ะ
ผ้างูมันนี่ผ้า
โอ้
เขาต้องปาก
อะไรข้าจะโฆษณา ข้าจะโฆษณา
ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็ง
จะกินอะไรวะ
กำลังสิโฆษณาเอาสิ
ก็จะมานี่ป้าป้านี่
ป้าแค่นั้น
ข้าคุย
นี่เนาะหน้าตาพวกจับปลาเยอะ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 บ่แล้วบัดนี้
ไปดิ
พากันเยอะบ่แล้วบัดนี้
กระบา
แต่ดึก
โอ้ยจ้าจ้าจ้า
โอ้ยไม่แล้วนี่นี่นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปว่าอะไรนี่เด้อไม่ได้เด้อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง อืม
ไปยังว่าน้องเจ้าสาวนั่นอัน
เฮ้เขามาชิบะไทยเอาไปได้ป้าคนละไทยเลย
ตอนนั้นหน่อยนั่นมากมันอะไรลงมาครับจะขอที่ไร
ไปย่องอะไร
นี่ฮะ โอ้ดีเด้ดีเด้
เด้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 
ไปได้พี่น้องทุก
กระโดด
ฮะ
ทุกคนบ่ได้อีกแล้ว บ่ได้หัน
จะได้เป็น
จับอยู่เซยมือปวดนี่คอยบ่อยู่ดอกมือคอยป่ามันมื่น
มันกลัวอย่าง
ว่าอะไรนะฝาน
มันแลจนมันเงียบไปแฮง
นั่งแล้ว เจอนี่เหรอเนาะ
ห่านนี่มันวะ
ไหน
ป่ามันก็เหงาเนาะแม่นบ่ป่าเฮ็ดบัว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 
เจ้าบโซนอีก
ไปคิว
มานะหันขี้ดินน่ะ
อุ้ยเด้ได้เลย
ปะคอ
เตียง
โอ้ปลาเค็งคำ
จริง ล็อกคอไว้เรียบร้อย
อืมปลาเค็งคำน่าเป็น
ไปเก่งข้ามลอยน้ำ
เออ
ขนาดนาไปลง มันเป็น
เออ
ไม่ได้เหียงไปหัวโชว์ใช่ปะ
พวกบ่ได้ลงสกปรกกว่าพวกลง
สิบ่ซกบ่ไปไส
บ่คอยทำบ่ถือแล้วนะฮะ มูเต้ใส่ มูเต้ใส่ข่อยผัวนี่
ให้เตะใส่บริเตะใส่
แหง เอียน
ต่อ
อุ้ยนี่นะเว้ย
อีนี่
อีมีนาบ่
เอียนว้าว
โอ้
ฮะ
ขอดินะ
จะเบิ่งแน่นี่เต็มหน้าข่อยเด้อตอนนี้จะบ้าไปมา
เม็กซัก
นี่เอียน
เอียนอีสังข่อยปลาดุก
ตาตามันงม ตาข้าโอเลย
บ่แม่นะเอียนบ่มีเนาะ
ปลาดุกปลาดุกสิเว้าเอียนยังเด้
อย่าแต่ปลาดุก
บอกกับปลาโลด
โตโตเลยหล่อชนนี้แหละเหลือกเหลือกเหลือกไป
ปลาโลด
ปลาดุก
ปลาดุกอาจจะได้ยังว่าโตช่างเด้โตช่างบ่มีเกตเนาะก็จะพาว
จะบติดเก็ตใช่ไหม
ว่าแล้วคือสารติดแล้วแหละ
อืม
ไม่ใช่
ขี้ขานติดเกต ขี้ขานติด
พาพามามาเร็วเร็ว แค่นี้แหละ
ยองกับกล้องดักใส่ตัวกล่องข่อย
แล้วไปเลย
ยั่วคือแท้ยั่วให้หมู่ไปงุบซอย
เนี่ย
รถไปอีกมา
แต่ปะเกียง
เออ
มันมุขบาข้อเช้า
พ่อปะเบอร์
อย่างนี้เปล่า อืมอืม
เว้ยนะ
แม่นปะโค
แม่ตาเขาเอาอะไร
นี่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 ป้า
ปะเคียงปะเคียง
เตรียมรถนี่
ไก่
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เขาจะขี่อยู่เลย
เอาเขาประจำเจ๊จำอีสังป้ามันอยู่เจ๊พุ่น
ยายอยู่เจ็บยังไงยองยองยองง
อือ มาเลยทุกคน วันนี้เลขสิออกคุ้ยเพราะว่ามีคนมาลงน้ำ
สุดท้ายวันที่เฮาหอคอยกับมาฮอต
บ่เห็นมาจากเถื่อนี่
ที่เมื่อต้มปลาคอกินมาแรง
อู้ใส่ไข่หมูแดงเนาะ
บัด
ใส่ไข่หมูแดงตุ่มปะขออู้พัฒนาแซ่บอืม
ตบนะ ก็หยอกนะ
หั่นห่างหมูแดงก็เห็น
แกม
นัก
ทางบุแดงในบ้านบึดบ่ยาก
มานี่
เอาแล้วเอา
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
นี่มามาใกล้ๆรถ
มาเลยมา
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนใหญ่ทำไง
มา ได้แล้ว
มาแล้ว ปลาดุก
ปลาคอ
โอ้โห นี่แล้วต้นใหญ่ โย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 
อืมขี้ต้มเต็มหมู
ใช่เหรอ
มือนี่จะยัง
ดีดี
ปลาคอทุกคนปลาคอปลาคอ
นี่ใหญ่กว่าหมูเลยมือ
นี่แล้วตัวใหญ่นะ
โอ
จะก้ระโชว์ในที่เลย
โชว์โชว์
ขนาดใหญ่กว่าหมูได้ยังไงสำนี่ แต่นั่นคือสิโตโทมกอก
นี่ เบิดเนาะตัวเดียวขอรออุ้ย
อืม ปลาเค็ง
มันมาอีกแล้วจะแตกไปจนเบิด
มันมาอย่างเรา